มาค่ะเพื่อนๆมากินมะม่วงเปรี้ยวค่ะ เกลือ นิดหน่อย เกลือน้ำตาลค่ะ แล้วก็พริกป่นนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆพริกป่นซื้อสำเร็จ อืม เผ็ดไปไหมเนี่ย เปรี้ยวปาก แม่เพ็ญชอบจิ้มกะปิ อย่างนี้ค่ะ ไม่กล้าใส่พริกเยอะกลัวลูกกินไม่ได้ จิ้มค่ะทีนี้ จิ้มให้ดูจิ้มยังไงถึงจะเห็น <laughs> อืม เปรี้ยว อืม ตาหวาน อืม แต่อร่อย อืม ดีนะไม่ปอกสองลูก อืม <laughs> ไม่ชอบมะม่วงหวานค่ะ ชอบมะม่วงเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆโห นี่ขนาดกินชิ้นบางๆนะ อืม อืม เปรี้ยว <laughs> ถ้าไม่เปรี้ยวมันก็ไม่อร่อยค่ะ จิ้มแล้วมันช่วย จิ้มเหรอ ช่วย <coughs> อืม ฉุนพริก อืม กินแล้วนั่งตาหวานใส่กัน มีสองลูก แต่บอกลูกเดียวค่ะเพื่อนๆ เพราะมันเปรี้ยวมาก กลัวกินไม่ไหว ว้าวว้าวว้าว <laughs> กินแล้วก็นั่งตาหวานใส่กัน จำได้ไหม ตอนที่หนูเป็นเด็กไม่บอกว่าให้ทำตาหวาน หนูทำเงี้ย ทำตาหวานหน่อย ทำเงี้ย <laughs> ตอนนั้นไม่มีกล้องถ่าย <laughs> โทรศัพท์มือถือเพิ่งจะออก <laughs> ไม่มีไม่มีเงินซื้อ แรกๆ ไม่มีโทรศัพท์เลย หนูโตขึ้นมาหน่อยถึงจะมีโทรศัพท์ หนูก็ไปทำตาหวานหน่อย วันนี้ไม่ต้องบอกค่ะเพื่อนๆกินมะม่วงไปตาหวานเอง มันเป็นอย่างตาหวานโอ้ไม่อยากเคี้ยวเลย มันเข็ดฟันเนาะ อืมอืม อืมเข็ดฟันเข็ดฟัน เดี๋ยวกินมะม่วงต่อครับเพื่อนๆ คลิปทักทายมาทักทายเพื่อนๆอืมอืม ผีหลอก แค่นี้ค่ะเพื่อน แม่เป็นมาส่งลูกสาวค่ะเพื่อนๆมาส่งที่สถานีรถไฟ แกไปหาแม่เป็นไปทานอาหารด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตอนกลางวันค่ะ แกก็เดินไปแล้วค่ะเพื่อนๆรถไฟอยู่ข้างนอก รถไฟมาพอดีเลยค่ะ ที่นี่เขาปรับดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนนี่ ที่สถานีรถไฟทันสมัยขึ้นเรื่อยๆเขาจะปรับใหม่เรื่อยๆเลยค่ะจะดูดีกว่าเก่าเยอะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆลูก ขึ้นรถไฟไปแล้ว อากาศเย็นมากเลยค่ะ ไม่เป็นใส่เสื้ออีกตัวหนึ่ง เสื้อตัวนี้บางมากเลย บาง <laughs> เสื้อตัวนั้นมีเห็ดแต่เสื้อที่หนาๆค่ะสีเทาๆอันนี้มันสีดำค่ะเพื่อน เสื้อสีดำ ไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่าไม่เป็นปวดหัว ต้องคุมหูค่ะ ต้องครอบหูเอาไว้ค่ะเพื่อนๆไม่ครอบหูไม่ได้ มันเจ็บหู วันนี้ลูกก็มาหาแม่เพนทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆพักนี้ลูกสาวมาหาทุกวัน แม่เพนบอกลูกสาวว่าตอนกลางวันน่ะให้ลูกมาหาได้ถ้าอยากจะมา เพราะว่าแกไม่อยากจะกลับที่พักนะคะ แกอยู่กับพ่อหลายเดือนแล้ว แต่แกก็ไม่อยากบอกหรอกค่ะว่าเหตุผลอะไร ทีนี้ก็สงสารพ่อเขาเหมือนกันนะคะเพื่อนแม่เพนก็เลยบอกว่า ให้ลูกมาหาแม่ตอนกลางวันมาอยู่กับแม่ แต่กลางคืนนั้นมาไม่ได้ค่ะเพื่อนเพราะว่าแม่เพนอยู่กับคุณลุงอะค่ะ <laughs> ให้เขามาตอนกลางวัน แล้วพักหลังนี้เขาจะมาตอนกลางวันทุกวันเลยค่ะพักหลังนี้ก็หลายวันติดต่อกันแล้วค่ะเพื่อน มาก็มาทำอะไรกินมาทำนั่นทำนี่ด้วยกัน กินอะไรด้วยกันแล้วก็ดูหนังด้วยกันค่ะเพื่อน เมื่อก่อน นั้นบอกให้แกไปวัดด้วยแกบอกว่าโอกาสหน้าแต่ครั้งนี้ เราจะไปวัดด้วยกัน <laughs> เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ไม่แน่เพราะว่าเขาเปลี่ยนตามอารมณ์ค่ะ สัญญาปุ๊บแล้วก็บอกว่าไปไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะบอก <laughs> วันนี้เราก็ได้กินอาหารด้วยกัน และแกก็ได้นอนพักก่อนจะไปทำงานกับเพื่อนๆก่อนจะไปทำงานแกก็ได้นอนพัก แล้วมีเวลาหน่อยนึง เราก็ออกไปเดินซื้อของเขาเพื่อนไม่เป็นก็ได้ซื้อของส่วนหนึ่งแล้วเขาก็ได้ซื้อของส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะเพื่อนๆแม่เพนก็ถามอยู่ว่าทำไมหนูไม่ไปอยู่ ที่บ้านหนูที่หนูเช่าอ่ะ แต่มันใกล้ด้วยไม่ต้องเดินทางไกลอย่างนี้แล้วค่ารถมันก็แพง เขาก็ไม่พูดอะไรค่ะเพื่อนเขาก็นิ่ง <laughs> เวลาคุณลุงไม่อยู่บ้านแกก็มาได้ บางทีก็อยู่ถึงเย็น อย่างวันนี้ถ้าเกิดว่าแกไม่ไปทำงานแกก็จะอยู่ถึงเย็นเลยค่ะเพื่อนๆหรือไม่เป็นก็จะขับรถไปส่งบ้านพ่อเขาอะค่ะ ก็ดีค่ะอยู่อย่างนี้อยู่คนละบ้านเนี้ยดี ถ้าอยู่ ติดกันในบ้านเดียวกันแล้วไม่เป็นไม่อยากจะให้เขา มาอยู่ใกล้ชิดเกินไป อย่างที่เคยพูดนะครับเพื่อนๆอยู่ห่างกันรักกันกว่าเดิม <laughs> เดี๋ยวเดินไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆอากาศเย็นเจี๊ยบ แม่เพนก็จะแวะไปซื้อของก่อนก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ พักนี้ซื้อของทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงใช้เงิน เวลาอยู่กับลูก ก็ใช้เงินเยอะหน่อย เพราะว่าก็อยากให้เขามีความสุขอะค่ะ เมื่อวานก็ไปซื้อของกับเขาแล้ววันนี้ก็ไปซื้อของกับเขาเมื่อวันก่อนนู้นก็ไปซื้อของกับเขา ซื้อทีก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะเพื่อนๆ คือมันก็เกินความจำเป็นอยู่ แต่ก็อยากให้เขามีความสุขค่ะ แล้วพรุ่งนี้เขาบอกว่าเขาจะไปวัดกับแม่เพนค่ะก็คอยดูว่าเขาจะไปหรือเปล่า เพราะว่าบ่อยครั้งเลยเมื่อเขารับปากรับคำว่าจะไปวัดหรือว่าจะไปนั่นไปนี่ แล้วพอถึงเวลาแล้วเขาส่งข้อความมา บอกว่าไม่ไป ก็เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็คอยดูก่อนค่ะ อยากให้ลูกไปค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ค่อยจะเข้าวัดค่ะ อู้ซื้อของมาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะเลย เราก็สั่งมะม่วงค่ะมะม่วงเปรี้ยว วันนี้เราได้กินมะม่วงเปรี้ยวไปลูกหนึ่งและมีอีกลูกหนึ่งแล้วก็ลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งเขาสั่งให้ซื้อมาอีกค่ะมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวค่ะ ลูกนี้ลูกใหญ่ ซื้อเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าจะซื้อเอามาให้ตัวเองด้วยจะเอามาทำบุญด้วยค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวคุยกันค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปวัดเลยค่ะ แก้วมังกรค่ะเพื่อนๆใสมันสดน่าดูเลย เมื่อคราวที่แล้วนี้ไปเห็นลูกใหญ่กว่านี่ใหญ่มากและสวย ว่าจะซื้อพอดีไม่ได้ไปวัด วันนี้จะไปวัดเจอลูกเล็กแต่ก็พอแล้วค่ะ มีหลายอย่างค่ะผลไม้มีหลายอย่าง